วนยักษ์นะครับ ใหญ่ไหมพิซซ่าใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่สุดเลยแหละ
ครับผมมันมีดีเด็ก
อืม
โอ๊ยทำอะไรล่ะ กูไม่กลัวฉันอ่ะ
อือฮึ น้องพิซซ่าปล่อยปูเสฉวน ตัวใหญ่ไปเลย แล้วเจอกันใหม่นะ
อยู่ให้ดีๆนะ กลัวอะไร
กลัวเธอสิ
รถไฟผีมา
<laughs> ไม่แกล้งมัน ไปลูกปะกลับบ้านนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไป
อยู่ให้ดีๆนะปูเสฉวน บาย
<laughs>
ปูเสฉวนไปอยู่นู่นไหมน่ะ
มันอยู่ตรงนี้มันจะไปไหนอีกอะครับ
กดติดตามลิซ่าด้วยนะขอบคุณครับ
<laughs>